วันนี้ดิฉันนะคะจะมา present นะคะ ผลิตภัณฑ์ของบ้านสุขภาพปรางพัฒน์นี่เลยค่ะ H10 ครีมล้างหน้านะคะ แล้วก็บำรุงผิวไปในเวลาเดียวกันนะคะเสร็จในขั้นตอนเดียวเลยทั้งล้างหน้าแล้วก็บำรุงผิวอยู่ในขวดนี้นั่นเองนะคะนี่คือ S10 ครีมล้างหน้านะจะมีครีมที่มีคุณสมบัติในการดูแลผิวของเราช่วยกระชับให้เราผิวเราเนี่ยดูสดชื่นแล้วก็แจ่มใสนะสารสกัดจากรังไหมแล้วก็ จากผลิตภัณฑ์มากมายที่มาช่วยดูแลในผิวพรรณของเรานะคะวันนี้เรามาดูนะว่าจะดูแลแบบไหนนอกจากมีครีมล้างหน้าแล้วนะคะบ้านสุขภาพปรางพัฒน์ยังมีนี่เลยค่ะ H10 นะคะเซรั่มดูแลผิวของเราหลังจากเราใช้ครีมตัวนี้นะคะผิวพรรณของเราจะได้รับการปกป้องและดูแลเป็นอย่างดีใช้แล้วทำให้เราดูแลอ่อนเยาว์นั่นเองนะคะเดี๋ยวพี่หนูอยากจะมา present แล้วก็สาธิตให้ดูนะว่าทำแบบไหนเริ่มจากการล้างหน้าก่อนค่ะเดี๋ยวมาล้างหน้านะคะ ค่ะมาดูขั้นตอนนะคะเราก็ใช้ครีมล้างหน้าอันนี้นะหยดลงไปนะคะบนฝ่ามือ 1-2 หยดนะคะหลังจากนั้นนะคะสังเกตหน้าของพี่หนูเอียดไว้ให้ดีนะคะนี่คือก่อนใช้ก่อนล้างหน้าด้วยครีม H10 นะคะหลังจากนั้นเราก็ใช้ครีมนะคะแตะไปนะคะบนใบหน้าของเรานะคะหลังจากนั้นก็ใช้2นิ้วนะคะนวด นวดนะคะนวดไปเรื่อยๆนะคะหลังจากนั้นเราก็คอยสังเกตดูว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงคะหลังจากเราใช้ครีมล้างหน้าจะสัมผัสได้ถึงความอ่อนละมุนแล้วก็กลิ่นหอมของกลิ่นส้มบางๆนะอยู่บนผิวหน้าของเรานะคะหลังจากนั้นนะคะเราคนที่ผิวแห้งก็หลังจากเรานวดเสร็จเราก็ไปล้างออกเลยนะคะแต่คนที่ผิวมันหลังจากเราใช้เสร็จเนี่ยเราก็หมักไว้ 1-2 นาทีเหมือนผิวของพี่หนูเอียดเนี่ยต้องหมักไว้ 1-2 นาทีแล้วก็ไปล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะเอาละค่ะโอเคนะคะว้าวรู้สึกเป็นไงบ้างคะในที่นี้คือครีมล้างหน้าเดี๋ยวพี่หนูเอียดจะล้างออกนะคะ ตอนนี้พี่เหนียดก็ล้างหน้าเสร็จแล้วก็ใช้ผ้าขนหนูนะคะซับเบาๆนะคะเพื่อให้หน้าเราสามารถลงเซรั่มได้ประมาณนี้นะคะเกิดอะไรขึ้นคะว้าวสัมผัสได้ถึงความนุ่มนะคะ อ่อนนะคะแล้วก็ไม่แห้งตึงทำให้หน้าของเราเนี่ยดูนิ่มสบายนะคะต่อไปนะคะเราก็มาลงเซรั่มนะคะ นี่คือเซรั่มนะคะผลิตภัณฑ์ของบ้านสุขภาพปรางพัฒน์ที่ดูแลผิวหน้าของเราให้เราดูอ่อนวัยนะคะในการใช้เซรั่มก็เช่นเดียวกันนะคะ 1-2 หยดนะคะลงบนฝ่ามือของเราแล้วก็แตะ ลงไปบนใบหน้าของเรานะคะ หลังจากนั้นก็ใช้2นิ้วเช่นเดิมนะคะทาเบาๆนวดไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้น ดูนะคะนี่คือผิวหลังจากที่พี่หนูล้างด้วยโฟมนะคะ S10 แล้วก็ลงเซรั่มจะรู้สึกสัมผัสได้ด้วยตัวของพี่หนูเองนะคะว่าพี่หนูจะรู้สึกดีขึ้นแล้วก็รู้สึกสดชื่นนะคะเห็นไหมคะเพียงแค่ไม่กี่นาที ว้าวเกิดอะไรขึ้นคะตาปุ๊บแห้งพับกระชับผิวเลยไม่เหนียวเหนอะหนะไม่รำคาญไม่รู้สึกว่าเหนียวเลอะนะคะรู้สึกว่าสบายแห้งแห้งนะคะเห็นไหมคะสังเกตแตกต่างไหมคะกับเมื่อกี้นะคะว่าผิวของพี่หนูก็เปลี่ยนแปลงไปรู้สึกสัมผัสได้ถึงความนุ่มนะคะแล้วก็ไม่ เรียกว่าไม่ตึงอะนะคะไม่ตึงเพราะผลิตภัณฑ์เนี่ยอ่อนโยนต่อผิวนะยิ่งกว่าผิวของตาลกน้อยนะคะคือทำเราดูอ่อนวัยไม่มีใครสามารถ ตายอายุของเราได้เลยหลังจากเราใช้เซรั่มนี่คือคุณประโยชน์ของเซรั่มของบ้านสุขภาพปรางพัฒน์เป็นยังไงคะสุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะต้องตอบได้เลยว่าว้าวนี่คือความประทับใจที่พี่หนุ่ยเนี่ยอยากออกมาบอกให้ทุกคนได้รู้ว่าเซรั่มของบ้านสุขภาพปรางพัฒน์ใช้ได้ แบบว่าราคาหลักร้อยสามารถซื้อซ้ำใจได้ตลอดเลยนะคะเอาล่ะนะคะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ